รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหุ่นดีสร้างได้ปีที่สองแล้วนะคะ วันนี้นะคะ รายการเรานะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ กับดิฉันค่ะโค้ชปรางค่ะ
กับผมโค้ชแมนครับ
ค่ะ แล้วก็ในปีนี้นะคะ เราจะเป็นการออกกำลังกายที่มีความหลากหลายทางโปรแกรมมากกว่าเดิมนะคะ และวันนี้ค่ะจะเป็นตอนที่หนึ่งนะคะ ตอนแรกเลยนะคะ จะเป็นการเล่นโปรแกรม Circuit นะคะ ซึ่งก็คือการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และวันนี้ค่ะมีชื่อตอนว่าอะไรนะคะโค้ชแมนคะ
แข็งแรงบึกบึนด้วย Circuit ครับ
อ่าโอเค ชื่อก็บอกแล้วนะคะ ว่าเราต้องแข็งแรงนะคะด้วย Circuit นะคะ และในตอนนี้นะคะเราจะมีท่านะคะทั้งหมด หก ท่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีท่าไหนบ้างค่ะ ท่าที่หนึ่งคือท่า squat นะคะ เดี๋ยวเราจะให้โค้ชแมนนะคะสาธิตให้ดูนะคะท่า squat นะคะ วันนี้นะคะเราจะเล่นเป็น body weight ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะให้เรานะคะกางขาอยู่ที่ช่วงระดับหัวไหล่แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ล็อกสะโพก พับสะโพกไปด้านหลังช้าๆนะคะ ค่อยๆทิ้งน้ำหนักลงช่วงสะโพกและก้นนะคะ ลงเลยค่ะ ลงหายใจเข้านะคะ เวลาขึ้น หายใจออกนะคะ แบบนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้พับ หายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะคะ อ่า โอเค ท่านี้นะคะ ข้อควรระวังนะคะ อย่าทิ้งน้ำหนักที่หัวเข่านะคะ ระวังน้ำหนักนะคะ ให้ทิ้งน้ำหนักที่ช่วงขาและช่วงสะโพกเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือท่าที่หนึ่งค่ะ ท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองจะเป็นท่า push up นะคะ ท่านี้นะคะ จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อช่วงอกนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวโค้ชแมนทำให้ดูนะคะ push up นะคะ เราจะมีสองแบบ สองเวอร์ชันนะคะ แบบง่ายกับแบบยากนะคะ โค้ชแมนลองแบบไหนก่อนดีคะ
ทำแบบง่ายก่อนนะครับ
เอาแบบง่ายนะคะ ถ้าแบบง่ายนะคะ ให้ทุกคนนะคะ วางหัวเข่าลงนะคะ แต่ว่าเวลาเรา set up นะคะ ให้ช่วงหัวไหล่นะคะ ถึงช่วงสะโพกนะคะ เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ อย่าให้หลังแอ่นนะคะอ่าถ้าหลังแอ่นนี่คือแบบนี้ หลังแอ่นเนี่ยเราจะไปเจ็บที่หลังล่างแทน แล้วก็จะไม่โดนกล้ามเนื้อที่เราต้องการจะใช้งานนะคะ ล็อกสะโพกมานะคะ บิดสะโพกมาด้านหน้า เกร็งหน้าท้องเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆ วางแขนนะคะ อยู่ช่วงกว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ เกร็งหน้าท้องลงค่ะ หายใจเข้า ขึ้นหายใจออกแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบง่าย แต่ถ้าแบบยากนะคะ แบบยากก็คือยกเข่าขึ้นแบบนี้นั่นเองนะคะ ลงเหมือนเดิมเข้าและออกแบบนี้ โอเคค่ะ นี่คือท่าที่สองค่ะ ท่าที่สามค่ะ ท่าที่สามของเราคือท่า mountain climber นั่นเองนะคะ ท่านี้นะคะ เราจะเป็นการเริ่ม cardio แล้วนะคะ ฝึกระบบหัวใจเยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยว set up นะคะ ให้โค้ชแมนนะคะ วางมือนะคะ ลงไว้อยู่ช่วงระดับหัวไหล่ กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะอ่าทีนี้ขานะคะ ให้เราอยู่ที่ช่วงระดับหัวไหล่เช่นกัน เกร็งหน้าท้องนะคะ หลังตั้งตรงไว้เช่นเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ เกร็งท้อง เราจะใช้เป็นการแทงเข่าเข้ามาที่ช่วงหน้าท้องนะคะ สลับซ้ายขวาค่ะ ขอลองดูสักสิบทีได้ไหมคะ ซ้ายขวา อันนี้จะแบบโฟกัสนะคะ แต่ถ้าแบบอยากแบบเร็วล่ะคะโค้ชแมนคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบวิ่งเลยนะคะอ่าอันนี้ถ้าใครแบบอยากลอง challenge ตัวเองนะคะ จะได้เพิ่ม heart rate เพิ่มการระบบหายใจด้วยนะคะ โอเค อันนี้เป็นท่าที่สามค่ะ ท่าที่สี่ค่ะ จะเป็นท่า bicycle crunch นะคะ ท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนอนหงายลงนะคะ ท่านี้เราจะเน้นที่ช่วงหน้าท้องเป็นหลักเลยนะคะ ให้โค้ชแมนนอนหงายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ก่อนนะคะ หลังล่างนะคะ พยายามให้ติดกับพื้นเอาไว้นะคะ ม้วนสะโพกมาด้านหน้านะคะ ม้วนมาเช่นเดิมนะคะ set up ก่อนทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะยกขาขึ้นนะคะ พร้อมทั้งใช้ศอกกับเข่าฝั่งตรงข้าม พยายามเข้ามาชิดกันแบบนี้ ดึงเข้าและออกนะคะ สลับกันซ้ายขวา เห็นไหมคะ ว่าเวลาเราเล่นท่านี้นะคะ สิ่งที่เราโฟกัสคือช่วงหน้าท้องช่วงนี้นะคะ หน้าท้องอ่าเวลาเราหายใจนะคะ ตอนที่ดึงช่วงดึงตัวขึ้นมานะคะ และศอกกับเข่านะคะ ชนกันนะคะ ให้เราหายใจออกนะคะอ่าหายใจออกนะคะ เวลากลับไปหายใจเข้านะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ท่าที่ห้านะคะ จะเป็นท่า backward lunges ค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะเป็นท่า lunges ซึ่งเน้นกล้ามเนื้อช่วงขาและสะโพกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะ เริ่มต้นจาก set up นะคะ วางขาที่ช่วงระดับหัวไหล่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะอ่าเกร็งหน้าท้อง เราจะเริ่มนะคะ เอาขาข้างหนึ่งนะคะ ไปด้านหลัง อ่ะเริ่มขวาก่อนใช่ไหมคะ เกร็งหน้าท้องลงค่ะ หายใจเข้าทิ้งน้ำหนักที่ช่วงขาและสะโพก หายใจออกขึ้นนะคะ กลับมาค่ะ สลับข้างเป็นทางซ้ายแล้วนะคะ เกร็งท้องดึงขึ้นกลับมาแบบนี้นะคะ เราจะเล่นกันนะคะ สลับแบบซ้ายและขวาแบบนี้นะคะ ท่านี้นะคะ ข้อควรระวังนะคะ เราจะไม่ทิ้งน้ำหนักลงที่หัวเข่านะคะ ให้ทิ้งน้ำหนักลงที่ต้นขาและก็สะโพก แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะสำหรับท่านี้ค่ะ ท่าที่หกค่ะ ท่านี้นะคะ ชื่อท่าว่า burpees ค่ะ ท่านี้นะคะจะเป็นการฝึกระบบหัวใจแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อทั้งตัวเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะสาธิตกันค่ะ ให้โค้ชแมนนะคะ เริ่มนะคะ เราจะมีสองเวอร์ชันนะคะ แบบง่ายกับแบบยากนะคะอ่ะเอาแบบง่ายก่อนดีไหมคะ
ได้ครับ
โอเค แบบง่ายนะคะ ก็คือแบบ low impact สำหรับคนที่มีอาการเหมือนว่าปวดเข่าอะไรอย่างนี้นะคะ ปวดเข่าปวดขาตรงไหนนะคะ เล่นแบบเบาๆนะคะ อ่า ลงไปนะคะ อืม ยืนตรง อ่ะ ขอสักสิบ เอาห้าทีแล้วกันค่ะ ห้าที โอเค กลับไปนะคะ ขึ้น ขอช้าๆ ลงค่ะ เอาขาไปทีละข้าง แล้วก็ก้าวเข้ามา หายใจออกนะคะ ลง หายใจเข้า ดึงขาขึ้นมาหายใจออก ทีนี้ขอแบบยากบ้างค่ะ แบบยากนะคะ กระโดดไปทั้งสองขาเลยนะคะ กระโดดขาคู่ออกไป แต่ว่าเราต้องเกร็งหน้าท้องไว้ดีๆนะคะ ท่านี้ โอเคค่ะ นี่คือหกท่าค่ะ ทีนี้ทุกท่านะคะ ให้ทุกท่านนะคะ เราจะเล่นกันทั้งหมดนะคะ สามเซตนะคะ แต่ละท่าเนี่ยเราจะเล่น สามสิบ วินาที พัก สามสิบ วินาที ทั้งหมด สาม รอบค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้น warm up กันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้โค้ชแมน warm up นะคะ เพราะว่าวันนี้โค้ชแมนจะเล่นเต็มที่ไปเลยนะคะ หมุนแขนก่อนนะคะ หมุนแขนไปด้านหน้าด้านหลังก่อนนะคะ เราจะ warm up กันสักหนึ่งนาทีนะคะ หมุนช่วงหัวไหล่ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านนะคะ warm up ให้ครบทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ โอเค ทีนี้ขอเป็นขาบ้างค่ะ เป็นขา warm ขาก่อนนะคะ เตะขาไปหน้าหลังใช่ไหมคะ เริ่มขวาก่อนนะคะ อืม โอเคค่ะ วอร์มข้อต่อต่างๆของสะโพกนะคะ เริ่มอุ่นเครื่องร่างกายก่อนนะคะ ให้ร่างกายมีความเริ่มอุ่นก่อนที่ไปเล่นจริงค่ะ โอเค ทางซ้ายเตะไปหน้าหลัง โอเค ผ่านไป ห้าสิบ วิ ขออีก สิบ วิค่ะ สิบ วิ ขออย่างละ ห้า วิ อย่างละ ห้า วิ โอเค เดี๋ยวเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะค่ะ เริ่มท่าที่หนึ่งกันเลยค่ะ squat นะคะ เตรียมพร้อมนะคะ โค้ชแมน set up นะคะ พร้อม สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะ สามสิบ วินาที เกร็งท้องลง ขึ้น โอเค วันนี้ต้องแข็งแรงกันทุกคนแน่นอนนะคะ เกร็งท้องไว้นะคะ ทิ้งน้ำหนักที่สะโพกกับต้นขานะคะ อย่าทิ้งน้ำหนักที่หัวเข่านะคะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกค่ะ สวยค่ะ ท่าสวยแล้วค่ะตอนนี้ เยี่ยมมากค่ะ ขออีกแค่ห้าวิเท่านั้นนะคะ สาม สอง หนึ่ง โอเค พัก สามสิบ วิค่ะ เบาๆนะคะ ท่าต่อไปจะเป็นท่า push up นะคะ เล่นเป็นกล้ามเนื้อช่วงอกแล้วนะคะ โอเค เตรียมพร้อมนะคะ ขออีก ยี่สิบ วินะคะ อีก สิบ วินะคะ พร้อมนะคะ อีก สิบ วินะคะ สบายสบายไหมคะ ชิว
ยังชิวๆอยู่นะครับ
ๆ โอเคค่ะ เรา set up เลยนะคะ โค้ชแมนเล่นแบบง่ายหรือแบบยากคะ
จะเปิดด้วยแบบง่ายก่อนนะครับ
โอเค พร้อมไปเลยค่ะ ลงหายใจเข้านะคะ ขึ้น หายใจออกแบบนี้นะคะ ล็อกช่วงหน้าท้องเอาไว้นะคะ พยายามให้หลังนะคะ ตรงไว้ตลอด ตั้งแต่ช่วงหัวไหล่ถึงช่วงสะโพก ให้เป็นเส้นตรงกันไปนะคะ พยายามอย่าให้หลังงอหรือว่าหลังแอ่นนะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำท่าถูกต้องนะคะ การบาดเจ็บก็จะไม่มี แล้วก็จะทำได้โดนกล้ามเนื้อที่ถูกต้องด้วย โอเค ขออีกนิดเดียว โอเค พักค่ะ สามสิบ วิ ใจก่อนนะคะ ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่า mountain climber นะคะ ท่านี้ก็จะเป็นการใช้หน้าท้องแล้วก็กล้ามเนื้อทั้งตัวเลยนะคะโค้ชแมนอยากเริ่มเป็นแบบเบาๆก่อน หรือจะเป็นแบบวิ่งเลยคะ
เราจะเริ่มแบบเบาๆก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคเซตนี้เบาๆก่อนนะคะ
เบาๆก่อนนะครับ
โอเคได้ค่ะ ขออีก ห้า วินาทีนะคะ ห้า วินาที พร้อมนะคะ set up ก่อนนะคะ เกร็งหน้าท้องดีๆนะคะ เริ่มค่ะ ไปเลย อ่าอันนี้โค้ชแมนทำท่าสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังตรงมากๆเลยนะคะ หลังตรงแล้วก็เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ เกร็งหน้าท้องทีเนี้ยหน้าท้องก็จะโดนชัดมุมที่ชัดเจนเลยแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะวิธีการหายใจนะคะ เวลาดึงเข่าเข้ามาหายใจออก ดึงขากลับไปหายใจเข้าแบบนี้นะคะ โอเค พอแล้วค่ะ ครบแล้วค่ะ สามสิบ วิ พัก สามสิบ วินะคะ ต่อไป bicycle crunch นะคะ bicycle crunch เราต้องนอนหงายนะคะ ขอ set up ไว้ก่อนเลยนะคะ set up ไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ หน้าท้องนะคะ ล็อกเอาไว้ ม้วนสะโพกขึ้นนะคะ พยายามให้หลังนะคะ ติดกับพื้นให้มากที่สุด พร้อมนะคะ ห้า วินะคะ bicycle crunch โฟกัสที่หน้าท้องนะคะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะเยี่ยมมากค่ะ ท่าท้องสวยมาก ท่านี้นะคะเราจะได้หน้าท้องช่วงด้านหน้า หน้าท้องบน หน้าท้องกลาง หน้าท้องล่างหมดเลยนะคะ เวลาศอกแตะกับช่วงเข่านะคะ ให้หายใจออกนะคะ ดึงขากลับไปหายใจเข้านะคะ สาม สอง หนึ่ง โอเค พักค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเป็นท่า backward lunges กันแล้วนะคะ ท่านี้นะคะเราก็จะเป็นการเน้นที่กล้ามเนื้อช่วงต้นขาแล้วก็สะโพกเลยนะคะ ขออีกสิบวินะคะ สิบวิ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเค set up ไว้นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะ ไปทางขวาก่อน สลับกับซ้าย เยี่ยมเก่งมากค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกค่ะ สวย ขึ้น เกร็งหน้าท้องไว้ ค่อยๆทิ้งน้ำหนักที่ช่วงต้นขาแล้วก็สะโพกนะคะ ระวังหัวเข่าไว้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำหนักเริ่มมาลงที่ปลายเท้านะคะ ให้ค่อยๆเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนโฟกัสไปที่ช่วงก้น แล้วก็ช่วงขานะคะ โอเค พอค่ะ ครบแล้ว ท่าที่ห้าผ่านไปแล้วนะคะ เหลืออีกแค่ท่าเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นท่า burpees ค่ะ นะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
สบายเลยนะคะ อันนี้นะคะ หายใจลึกๆนะคะ แค่สิบวินาทีเท่านั้นนะคะ ขออีกสิบวินาทีค่ะ ครบท่าที่หก
เราจะทำแบบเวอร์ชันง่ายๆกันก่อนนะครับ
โอเค เอาง่ายก่อนนะคะ โอเค พร้อมนะคะ สาม
สาม สองหนึ่งไปครับ
สองหนึ่งไปค่ะ แบบ low impact นะคะ อ่า แบบนี้นะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเจ็บเข่านะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ โอเค สวย ท่าสวยค่ะ ลง ค่อยๆไปที่นี้แล้วค่ะ ให้เราขา อย่าลืมนะคะ ขาไปตึงเลยนะคะ ขาตึงเลย เกร็งหน้าท้อง หลังต้องตรงตลอดนะคะ สุดท้ายค่ะ สุดท้าย โอเค ครบแล้ว สามสิบ วิผ่านไปแล้ว หนึ่งเซตค่ะ เป็นไงคะ
อ่า รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงขึ้นนะครับผม
เริ่มแรงขึ้นแล้วนะคะ เหมือนเป็นการอุ่นเครื่องนะคะ สำหรับเซตแรกนะคะ
ใช่เลยครับ
เดี๋ยวเซตที่สองก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้น
ทำให้เข้มข้นมากขึ้นนะครับ
โอเค ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะ สิบ วินาทีนะคะ ขออีก สิบ วินาทีเราจะมาเริ่มท่า squat กันนะคะ เดี๋ยวโค้ชแมนเตรียม set up ท่า squat เอาไว้นะคะ พร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง squat ค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกค่ะ สวย ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก สวย เยี่ยม หายใจเข้า หลังตรงนี้มากนะคะ แสดงว่าล็อกหน้าท้องไว้ดีนะคะเนี่ย ล็อกหน้าท้องดีๆนะคะ โอเค ขออีกแค่สิบวินาทีเท่านั้น น้ำหนักนะคะ ทิ้งไว้ที่ช่วงต้นขาแล้วก็สะโพกเหมือนเดิมนะคะ สาม สอง หนึ่ง พอค่ะ ผ่านไปหนึ่งท่า ท่าที่สอง push up ค่ะ ท่านี้วันนี้จะเอาเข่าขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
เอาละครับเซตที่สองเราจะเอาเข่าขึ้นแล้วนะครับ
โอเค ค่อยๆหายใจนะคะ หายใจลึกๆ หายใจลึกๆนะคะ ให้เวลาพักอีกสิบวิค่ะ สิบวิค่ะ เยี่ยมมาก โอเค พร้อมนะคะ set up นะคะ อีกแค่ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะ ค่อยๆลง ล็อกสะบักไว้ด้วยนะคะ ท่านี้ให้ทุกท่านนะคะ รู้สึกว่าเราโฟกัสที่ช่วงกล้ามเนื้อช่วงอกนะคะ หลังนะคะ อย่าลืมว่าหลังต้องตรงเอาไว้นะคะ หลังตรง ล็อกหน้าท้องไว้ ใช้ช่วงอกนะคะ ค่อยๆดึง ลง แล้วดึงขึ้นนะคะ โฟกัสที่กล้ามเนื้อนั้นๆเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ท่าสวยมากค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ สาม สอง หนึ่ง โอเค push up ผ่านไปแล้ว สบายเลย ท่าสวยนะคะ โอเค ท่าต่อไปนะคะ เราจะเล่นเป็น mountain climber นะคะ ท่านี้เราจะโฟกัสเป็นทั้งตัวเลย แล้วก็หน้าท้องด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอบที่สามนี้นะครับเราจะเพิ่มความเร็วให้มากขึ้นนะครับ
โอเคค่ะ เยี่ยมค่ะ อืม อีกห้าวินะคะ สาม สอง หนึ่ง พร้อมไปเลยค่ะ เพิ่มความเร็วเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับวิ่งนะคะ ค่อยๆไปเยอะขึ้น เยอะขึ้น เวลาดึงเข่าเข้ามานะคะ หายใจออกนะคะ เวลาดึงขากลับไปหายใจเข้านะคะ สวย มาค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ เหลือแค่สิบวินาทีเท่านั้นค่ะ โอเค เยี่ยม อืม โอเคค่ะ สวย สาม สอง หนึ่ง โอเค หน้าท้องนะคะ อันนี้ ทีนี้ท่าต่อไป bicycle crunch ค่ะ bicycle crunch ก็ยังโฟกัสอยู่ที่ช่วงหน้าท้องเช่นกัน นะคะ หน้าท้องเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรา set up กันรอไว้เลยนะคะ set up โอเค เกร็งหน้าท้องนะคะ ม้วนช่วงสะโพกขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ขออีกห้าวินะคะ เพราะฉะนั้นคะ ห้าวินะคะ สาม สอง หนึ่ง ศอกชนกับเข่านะคะ หายใจออก สลับกันซ้ายและขวา ดึงกลับไปหายใจเข้า ชนเข่าชนกันหายใจออกแบบนี้นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ โฟกัสที่ช่วงหน้าท้องทั้งหมดนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ สวยค่ะ ขออีกแค่สิบวิเท่านั้นค่ะ เยี่ยมค่ะ หายใจออก หายใจเข้าลึกๆ โอเค สาม สอง หนึ่ง โอเค พอ เยี่ยมมาก พักก่อนนะคะ พักก่อน พอท่าต่อไปเราจะเป็นการโฟกัสที่กล้ามเนื้อต้นขาแล้วนะคะ ซึ่งท่านี้นะคะ ชื่อท่าว่า backward lunges นะคะ เราจะเล่น lunges กันสลับซ้ายและขวานะคะ โอเค ขออีกสิบวิ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ โอเคค่ะ set up นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ดีๆนะคะ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ ลง กลับขึ้นมาสลับข้างกัน เยี่ยมสวย ลงนะคะ หายใจเข้าขึ้นนะคะ หายใจออกนะคะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ท่านี้นะคะ ทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ทิ้งน้ำหนักที่ช่วงสะโพกและต้นขานะคะ ระวังน้ำหนักมาลงที่ปลายเท้าและลงที่เข่านะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พร้อม หยุด สาม สอง หนึ่ง ครบแล้วผ่านไปแล้วค่ะ ท่าที่ห้า เหลืออีกท่าหนึ่งสำหรับเซตสอง นะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ สำหรับเซตนี้ก็คือท่า burpees นั่นเองนะคะ
ในรอบนี้นะครับ เราจะลองกระโดดกันดูนะครับ
โอเค เยี่ยมมากค่ะ แข็งแรงและบึกบึนแน่นอนค่ะวันนี้ค่ะ
ใช่ครับผม
โอเค ขออีกห้าวินาทีค่ะ เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวพร้อมนะคะ พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะ ลง โดดออก กลับขึ้นมา หายใจออก ลงนะคะ เกร็งหน้าท้องกระโดดออกไป กลับขึ้นมา หายใจออกเช่นกัน สวย ขึ้น ลง กระโดดออก หายใจเข้า หายใจออกขึ้น ลง เกร็งหน้าท้อง ขึ้น โอเค เยี่ยม ผ่านไปแล้วนะคะ เหลือแค่สิบวินาทีเท่านั้นนะคะ เก่งมากค่ะ สวย สาม สอง หนึ่ง โอเค เยี่ยมมาก เซตสองนะคะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ เริ่มหายใจแรงกว่าเซตแรกไหมคะ
รู้สึกเหนื่อยมากขึ้นนะครับ เหงื่อเริ่มออกแล้วนะฮะ
เริ่มออกแล้วนะคะ ดีมากค่ะ เป็นการฝึกระบบหัวใจที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเซตสามกันแล้วค่ะ เซตนี้นะคะ เซตสาม เซตนี้ต้องเข้มข้นกว่าสองเซตแรก ถูกต้องไหมคะ
อ่าใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
โอเคค่ะ ท่าแรกนะคะ กลับมาที่ท่าสควอตเหมือนเดิมนะคะ
ได้ครับ
โอเค พร้อมนะคะ อีกสามวินาที สาม สอง หนึ่ง สควอตค่ะ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า ขึ้นออกแบบนี้ โอเค เยี่ยมสวย ขึ้น หายใจเข้า ขึ้น ออก โอเค น้ำหนักนะคะ ทิ้งไปที่ช่วงสะโพกและต้นขาเหมือนเดิมเลยนะคะ หลังตรงเอาไว้ตลอดนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่บ้านมีกระจกนะคะ ลองเล่นหน้ากระจกดูก็ได้นะคะ จะได้เห็นฟอร์มของตัวเองชัดๆขึ้น โอเค ครบค่ะ ผ่านไป สามสิบ วินาทีสำหรับท่าแรกค่ะ เดี๋ยวเราให้โค้ชแมนพักสักครู่นะคะ แล้วก็จะต่อด้วยท่าสองก็คือท่า push up เป็นท่าเล่นอกนั่นเองนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเยอะๆ ขออีกสิบวินะคะ สิบวินาที push up นะคะ โอเค พร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง ลง หายใจเข้าขึ้นออกเลย ท่านี้นะคะ ผู้ชมท่านใดนะคะ อยากเล่นเป็นแบบ low impact นะคะ ที่แบบว่าวางเข่าก็ได้เช่นกันนะคะ หายใจเข้าขึ้นออกนะคะ โอเค สวยมากค่ะ อืม โอเค เยี่ยม ขออีกแค่สามวินะคะ สามวินาที สาม สอง หนึ่ง โอเค พักค่ะ เยี่ยมมากค่ะ สวย push up เริ่มรู้สึกแน่นที่หน้าอกแล้วใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับรู้สึกแน่นมากครับผม
แข็งแรงและบึกบึนแล้วนะคะตอนนี้
แข็งแรงมากครับ
โอเค ตามมาด้วยท่าที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นท่า mountain climber นะคะ ท่านี้ก็จะเน้นกล้ามเนื้อทั้งหมดแล้วก็หน้าท้องเหมือนกันนะคะ เน้นหน้าท้องเป็นหลักนะคะท่านี้
ใช่ครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะวิ่งกันเลยนะครับ
วิ่งแบบเร็วขึ้นกว่าเซตสองนะคะ โอเค พร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะ สามสิบ วินาที เวลาที่เราวิ่งเร็วนะคะ อย่าลืมนะคะ เราก็ยังต้องโฟกัสหลังให้ตรงไว้เหมือนเดิม โฟกัสหลังให้ตรง หน้าท้องนะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้เราหลุดฟอร์มนะคะ เราจะได้โฟกัสได้ถูกจุด แล้วก็กล้ามเนื้อนั้นก็จะได้ประสิทธิภาพให้ครบนะคะ ใกล้แล้วนะคะ อีกแค่ห้าวิเท่านั้นค่ะ ขอเร็วกว่านี้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเค เยี่ยมมากค่ะ สามท่าผ่านไปแล้วค่ะ ได้หน้าท้องชัดไหมคะ
รู้สึกชัดเจนมากครับผม
โอเค เดี๋ยวมันชัดเจนต่อไป เพราะว่าท่าต่อไปเป็น bicycle crunch นะคะ
ใช่เลยครับ
ทีนี้หายใจลึกๆค่ะ นอนไปก่อนก็ได้ค่ะ พักนะคะ นอนพักหายใจนะคะ เดี๋ยวสิบห้าวินาที หายใจนะคะ หายใจก่อนสักครู่นะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกท่านคะ ท่านี้นะคะ เราก็ยังจะต้องเป็นการเกร็งช่วงหน้าท้องเอาไว้เช่นกันนะคะ พร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะ เน้นที่ช่วงหน้าท้องนะคะ ม้วนสะโพกมาข้างหน้าไว้ตลอดนะคะ อย่าให้หลังแอ่นนะคะ ถ้าใครนะคะ เวลาเล่นนะคะ รู้สึกที่หน้าท้องชัดเจนแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกเจ็บหลังแสดงว่ามาถูกต้องแล้วนะคะ อีกแค่สิบวิค่ะ สิบวิเท่านั้น โอเคความเร็วขึ้น ใกล้แล้ว สาม สอง หนึ่งโอเค เยี่ยมมาก ครบ ท่าที่สี่ ต่อมาท่าที่ห้า ได้หน้าท้องชัดเจนเลยนะคะ ต่อมาเล่นช่วงขากับสะโพกบ้าง เล่นกล้ามเนื้อหน้าขาบ้างนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ สบายเลยนะคะ ท่า lunges เริ่มแข็งแรงขึ้น
ใช่ครับ โปรแกรมได้ผลครับ
ดีมากค่ะ นะคะ ขออีก ห้า วินาทีนะคะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะ ลงขึ้นกลับมา หายใจเข้านะคะ ขึ้น หายใจออก รู้สึกว่ารอบนี้นะคะ โค้ชแมนจะไปแบบเร็วขึ้น เพิ่มความเร็วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
อืม ซึ่ง Circuit นะคะ เราจะเพิ่มความเบาหรือความเร็วยังไงก็ได้นะคะ เอาที่เรารู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มปรับให้ได้ไหวแล้วนะคะ ค่อยๆนะคะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ ขออีกแค่สามวินาที เกร็งหน้าท้องไว้ตลอด โอเค ครบค่ะ backward lunges นะคะ ผ่านไปนะคะ แต่อีกหนึ่งท่าเท่านั้นค่ะ เป็นท่า burpees ค่ะ ท่านี้นะคะ อืม
รอบนี้นะครับเราก็จะทำ burpee แบบกระโดดนะครับ แล้วก็ทำให้เร็วขึ้นนะครับ
เร็วขึ้นด้วยใช่ไหมคะ โอเค ก็เหมือนว่าเพิ่มความ เพิ่มเลเวลตั้งแต่ตอนแรกที่เริ่มเป็นแบบเริ่มเบาก่อน แล้วก็มาปานกลาง
อ่า
แล้วก็มาเริ่มหนักขึ้น
ใช่เลยครับ
โอเค พร้อมค่ะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยค่ะ ขึ้น โอเค ลง อืม ท่าสวยมากค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดนะคะ อันนี้โค้ชแมนเขาจะเกร็งท้องไว้ตลอด เพราะฉะนั้นหลังถึงตรงแบบนี้นะคะ ลงหายใจเข้ากระโดดออกให้ขาสุดเลยนะคะ กลับมาหายใจออกนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ โอ้เหลืออีกแค่สิบวิเท่านั้นค่ะ สิบวิเท่านั้น ห้าวิสุดท้ายค่ะ เก่งมากค่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเค เยี่ยมมากค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะ หกท่านะคะ อ่า ครบ สาม เซตนะคะ ทีนี้เรามา cool down กันบ้างนะคะ ให้โค้ชแมน cool down นะคะ cool down ขอ cool down ช่วงลำตัวทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เขาเริ่มที่ช่วงหัวไหล่ อันนี้เป็นการยืดหัวไหล่ก่อนนะคะ ยืดหัวไหล่ก่อนนะคะ เพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อช่วงบนด้วยนะคะ ช่วงบนเยอะซ้ายและขวานะคะโอเค อันนี้เขาจะยืดอกนะคะ ก็คือให้ทุกท่านนะคะ เอามือไขว้กันที่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ยกตัวขึ้นแบบนี้นะคะ จะเป็นการยืดช่วงกล้ามเนื้อหน้าอกด้านหน้านะคะ เวลาเราเล่นกล้ามเนื้อไหนอะค่ะ แนะนำว่าให้ทุกท่านนะคะ ยืดกล้ามเนื้อนั้นๆ หลังจากเล่นทุกครั้งเลยนะคะ เพื่อที่วันถัดไปนะคะ เราจะไม่ได้มีอาการแบบบาดเจ็บเยอะนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นการยืดแขนนะคะ ยืดช่วงแขนด้วยนะคะ โอเค อืม ขอเป็นยืดขาบ้างนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นการยืดช่วงขานะคะ ช่วงสะโพกช่วงขานะคะ ขาตึงไหมคะ
อ่ารู้สึกเต่งตึงมากครับ
ตึงนะคะ ขาตึงอยู่นะคะ ต้องยืดเยอะๆนะคะ โอเค ขอเป็นยืดหน้าขาดีไหมคะ ยืดสะโพกใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อันนี้จะได้เป็นการยืดช่วงสะโพกข้อต่อสะโพกตรงนี้ด้วยนะคะ ท่านี้นะคะ จริงๆนะคะ สำหรับคนที่นั่งนานๆนะคะ สามารถใช้ท่านี้ยืดได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดสะโพกด้านข้างออกไปนะคะ ทำให้เราเจ็บหลังน้อยลงนะคะ ครบแล้วค่ะ คูลดาวน์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาออกกำลังกายนะคะ เป็นโปรแกรม Circuit นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกันแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้โค้ชแมนเล่นนะคะ ต้องถามก่อนนะคะ ว่าวันนี้เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมผมรู้สึกว่าโปรแกรมได้ผลนะครับรู้สึกแข็งแรงแล้วก็บึกบึนขึ้นจริงๆครับ
อืม เยี่ยมมากเลยค่ะ พอดูจากท่าเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการใช้ระบบหัวใจที่เยอะขึ้นถูกต้องไหมคะ เป็นการ cardio ด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับรู้สึกว่าได้ใช้กล้ามเนื้อนะครับแต่ว่าหัวใจของเราเนี่ยก็เต้นเร็วด้วยนะครับผมได้ cardio ด้วยนะครับ
อืม ดีเลยค่ะ อย่างนี้ได้ทั้งระบบหัวใจและกล้ามเนื้อไปด้วยกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้ามีเพื่อนๆนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากเล่นอีกนะคะ หรือว่าท่านไหนที่วันนี้ดูทันไม่ทันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะ ในรายการหุ่นดีสร้างได้ปีสองนะคะ ทางช่อง อี ที วี นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่มาเล่นด้วยกันค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ